จับตาลุ้นความสัมพันธ์สองซุปตาอดีตเพื่อนซี้แตกหักเตรียมคืนดี ทำเอาแฟนคลับลุ้นไปตามๆกันกับความสัมพันธ์ของคู่อดีตเพื่อนซี้อย่างเป้ยปานวาดกับหนิงปณิตาที่ก่อนหน้านี้ทั้งคู่มีข่าวแตกคอกัน ล่าสุดเป็นเรื่องราวดีๆหนิงเปยอาจจดมีข่าวคืนดีกันเร็วๆนี้และมีเมพิชญ์นาฏเป็นกาวใจคนสำคัญโดยเมและเป้ยได้พูดคุยกันว่า เม รู้เรื่องหรือยังคริสหอวังกะเจนี่เข้าดีกันแล้วนะ เป้ย จะพูดเพื่อเมเดี๋ยวเป็นประเด็น เม ทุกคนชอบมากดดันเมให้แม่เป็นกาวใจไม่ใช่ไม่ทำแล้วมีก็ทำอยู่ใช่มะ พี่หนิงเป็นคนโกรธง่ายหายหรือเอาจริงๆเป้ยก็เป็นคนที่น่ารักโกรธง่ายหายเร็วเหมือนกันนี่มันเจ็ดเดือนเจ็ดแล้วนะ เม ใครอยากให้พี่หนิงกับพี่เป้ยดีกันกดไลค์กดแชร์กันไปเยอะๆ เป้ย เดี๋ยวก่อน เมเดียวเป็นเรื่อง เม เขารักกันอยู่แล้วเขาก็แอคไปงั้นแหละ เป้ย ก็รักกกกอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ